คุณเคยรู้สึกเป็นหมาเหมือนผมไหมครับ ผมชื่อเด่นชัย เป็นหมารับใช้ด้านไอที
พี่
เน็ตกายอีกแล้วอ่ะ
ทำไมมันขึ้นฟอนต์ต่างดาว
จะมาขอบคุณพี่ที่มาช่วยดูคอมให้อะค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณก็ได้ครับ สมัยนี้เด็กประถมเขาก็ทำได้กันหมด
มึงรู้ตัวไหมว่ามึงทำให้ภาพลักษณ์ฝ่ายทีเนี่ยดูเหี้ยมากเลยอะ
หมาอย่างผมปากไม่ดีอะครับ ก็เลยไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ แม้แต่นุ้ย เครื่องบินที่ผมเฝ้ามองมาตลอด ก็ไม่เคยเห็นผมอยู่ในสายตา จนกระทั่ง
Outing ออฟฟิศปีนี้เราจะไปกันแค่ฮอกไกโด
กูเคยดูรายการติ๊กกัญญารัตน์เว้ยเขาบอกว่าใครสั่นระฆังใบนี้จะขอพรเรื่องความรักได้นะเว้ย
แค่วันเดียวก็ยังดี
Where am I?
คุณนุ้ยจำอะไรไม่ได้เลยเหรอครับ
เรารู้จักกันด้วยเหรอคะ
It's called transient global amnesia.
ฉันมาอยู่กับผู้ชาย2 ต่อ 2ได้ไงอะ
ออฟฟิศเราพามาเที่ยวแล้วเราก็เลยอยู่เที่ยวต่อกันไงครับ
แค่ฉันกับคุณเนี่ยนะ
It might sound strange, but this disease will only last for one day.
One day ก็ผมเป็นแฟนคุณ
อะไรอ่ะ เฮ้ย คุณอย่ามาเซาซีได้ปะความจำเสื่อมก็แย่พออยู่แล้วแล้วยังจะต้องมาเจอคนอย่างคุณเป็นแฟนอีกอ่ะ
คนอย่างผมนี่มันยังไงล่ะครับ
อย่างนี้ไง
ผมชอบคุณนุ้ยจริงๆนะครับ ผมชอบตาของคุณนุ้ย แล้วผมก็ชอบรอยยิ้มคุณนุ้ยด้วยครับ
เอางี้ ฉันให้โอกาสคุณจีบฉันใหม่ก็ได้
ดีจังเลยได้เห็นคุณนุ้ยใกล้ๆแบบนี้
เธอคือฝัน ที่เป็นจริง ที่ใจของฉันคนนี้ใฝ่หามานานเธอมีความรัก ที่คงอยู่ไปชั่วกาลจับมือฉันให้นาน
วันนี้ทั้งหมดมันเป็นเรื่องโกหกครับ คนห่วยๆอย่างผมกับผู้หญิงอย่างคุณน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
เพราะฉันเป็นของเธอ